มันเย็นวาง
มาคุณทุกคนเรามาเริ่มกันเราจะวันนี้เราจะเล่นเป็น offlane แล้วกันนะฮะโอเคใครที่กำลังมองหาโทรศัพท์ใช้นะครับหรือว่ามือถือไว้สำหรับการโทรไม่ว่าจะเป็นการโทรหรือว่าเล่นเกมนะครับก็สามารถที่จะดูที่ตะกร้าได้เลยครับโอ้โหมีรุ่นที่ผมแนะนำมาด้วยแล้วกันขอดูการตั้งค่าแบบ <laughs> โอเคพอช่วยได้นะฮะมาผมจะออกแบบนี้นะผมมันแล้วแต่คนฉลาดมากกว่าเนาะเอาความฉลาดมากกว่าแต่เอาค่านิยมนะถ้าเกิดว่าเอาค่านิยมนี่บางทีเออออกของมาแล้วเล่นไม่เป็นนี้นะโอ้แล้วเจอฟอร์เรนนะครับโอ้โหนี่จะชนะไงวะเนี่ย <laughs> นึกก็ไม่ออกเลยเฮ้ยอืมอืมอืมแล้วก็เล่นไปอะโอ้โหกลับมากินแต้มโอ้ยหกเจ็ดแปดแล้วเว้ยกลับทางนี้ชัวร์กว่าเว้ยเอาดิเอาดิสับลงสับลงเลยช้าละช้าละพี่กะช้าละปักเลยแล้วกันแล้วมันไปไหนแล้วนะเอ้ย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 อ๋ออ๋อเฮ้ยโอ้โหโอ้โหโอ้โหอ่าไม่ดูป้อมเหรอไม่ดูป้อมเหรอไม่ดูป้อมเหรอโอ้โหมันมันมันเล่นมันดีก่อนเว้ยไม่อยากประมาทครับอันตรายครับคือเราเราเสียโอกาสในการฟาร์มเงินดอกเดียวนี่คือเท่ากับว่าเราจะเสียอย่างอื่นมากตามมาเลยนะอืมไหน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 เห็นไหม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 เห็น
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
อืมโอเคพอได้ครับเติมเลือดไว้ตลอดครับผมอ่าเติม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 ไว้เติมไว้
เลนกลางของเราถูกโจมตี
โอ้โหโอ้โหถอยสิครับเฮ้ยมันดำได้ต่อโอ้นั่นไงนั่นไงนั่นไงมันจะเจอแบบนี้นะมันจะเจออย่างนี้เอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้โหโอ้โหยังไงต่อวะยังไงต่อวะกลับทันไหมเนี่ยกลับทันกลับกลับแล้วมาทันไหมกลับมากลับมาแล้วทันไหมโอ้โหแตกครับผมแตกครับผมแตกครับโอ้โหมันบินมาเลยเฮ้ยเฮ้ยมันบินมาว่ะมันบินมาว่ะเออบินมาโอ้โหโอ้โหเดี๋ยวเราต้องเอาเอาเอาพลังมาก่อนนะแล้วทำไมไม่ให้ตะกอบมานะเนี่ยปรับกันไม่ลงก็โอกาสชนะก็มีครับคือเราเราไม่ทิ้งเลนอ่ะอ่ะพูดง่ายๆอืมเห็นไหมอ่าเห็นไหมเห็นไหมเราไม่ทิ้งเลนไง <laughs> โอเคทิ้งเลนทิ้งเลนเฮ้ยโอ้ยได้ด้วยโอ้โห อืม คือตอนนี้เราอยู่ตัวเว้ย
An enemy has been defeated.
อืมอืมอืม อืม
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
อืมอืมอืม อืม อืม ดูดูดูพี่แกดิโอ้โหมั่นใจเอ้ย เอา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 
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
โอ้โห อืมเราเราไม่ไปไหนเลยเอาหวงป้อมเหลือเกินนะหวงป้อมเหลือเกิน
เรียก Dark Slayer
คือถ้าถ้ามาสองคนยังไงก็ไหวนะแต่มันไม่มาสองคนในประเด็นนะเออประเด็นมันไม่มาสองคนไง โอ้ โหเออ เออเอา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  เอาโอ้โห ทันไหมเนี่ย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 โอ้โหมันกลับทางได้ก่อนด้วย น่าเสียดายเอ้ายังลุยไปต่อเหรอ ยังลุยต่อเหรอ ยังลุยต่อเหรอยังลุยต่อเหรอ อือหือ อืมต้องได้เหรอต้องได้แหละต้องได้แหละ <laughs> อย่างน้อยถ้าเราปวดได้ครับโอกาสที่เราจะไปแท้ป้อมอย่างนี้ก็เกิดขึ้นครับ แต่ว่าพูดตรงๆถ้าแบบดวลหนึ่งต่อหนึ่งผมไม่ไหวหรอก โอเคแท้ๆไปครับแท้ๆไปแท้ๆไปตอนนี้อยู่ไหนวะตอนนี้อยู่ไหน ไม่ถอยไหม อ่ะตอนนี้ก่อนตอนนี้อยู่ไหนตอนนี้ ถอยได้ไง ถอยได้ไงถอยได้ไง ได้เปรียบถอยได้ไงจ๊ะ ยิงไปยิงไปปิ้วโอเคเอามาก่อนสักดาบ ไปครับแท้ครับโอ้ยยังไงพี่นี่ไปนั่นโอเค อืมโอเค จบเกมอะไปอะจบเกม ไปครับจบเกม ยังไงก็หันนี่นี่ตีตีแต่แต่เอ้ยบินขึ้นรถ บินขึ้นรถลง <laughs> สลับไงสลับคน